เด็กชายเดวิดหนึ่งในเยาวชนโครงการหมู่บ้านฤดูร้อนเด็กนานาชาติ ได้เข้าร่วมค่ายกวิลเลจในประเทศอินเดีย เป็นระยะเวลา1 เดือน ซึ่งแม้จะต้องห่างบ้านห่างพ่อแม่ไปอยู่ต่างเมือง แต่น้องเดวิดกลับตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้พบเจอ ทั้งประสบการณ์ใหม่และเพื่อนใหม่จากหลากหลายประเทศ รวมถึงการได้เรียนรู้การเข้าสังคม ซึ่งนับเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ก็ได้ทำกิจกรรมได้ไปแบบ ก็ได้มีวันหนึ่งตอน Painting Together Day อ่ะก็ได้ไปแบบไป อะไรบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าอะครับ ก็ได้ไปทาสีอะไรแบบเนี้ยครับมีเสื้ออยู่ที่บ้านที่แบบโดนสีเลอะอะไรแบบเนี้ยก็เพิ่งรู้ว่าแบบเออไปอยู่กับคนอื่น แล้วก็อยู่ห่างจากพ่อแม่ครอบครัว ก็แบบจะรู้สึกลำบากนิดนึงครับแต่ผมก็ยังไหวอยู่อะ
การสอนให้เยาวชนมองถึงสังคมใกล้ตัว การปรับเปลี่ยนทัศนคติการดำเนินชีวิตในสังคม เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณแม่ ตัดสินใจให้น้องเดวิดเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะหวังว่าลูกชายจะเติบโตไปเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนช่วยเหลือดูแลสังคม ทั้งในประเทศและประชาคมโลก และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวลูกชาย นับเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของครอบครัว
เขาก็รับผิดชอบตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเอง คือปกติเขาก็เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าพอไปอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ยค่ะ ได้เห็นว่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้ในโลกใบนี้ค่ะ อยู่ได้แล้วก็มีมิตรภาพ มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้ทราบว่าเขาว่าเป็นส่วนหนึ่ง และโลกใบนี้มันกว้างใหญ่เหลือเกิน ทำให้เขาเนี่ยได้ทราบว่าเขาต้องปรับตัว แล้วก็ต้องร่วมกันดูแลสังคมของเราอะค่ะ
สำหรับโครงการหมู่บ้านฤดูร้อนนานาชาติดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2518 นับจนถึงปัจจุบันก็ดำเนินการต่อเนื่องมาแล้ว 40 ปี โดยในปีนี้ประเทศไทยส่งเยาวชนและผู้นำเยาวชน 124 คน เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 14 ประเทศ ได้แก่บราซิล อินเดีย นอร์เวย์ ฟิลิปปินส์ โปรตุเกส สเปน สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย อิตาลี ญี่ปุ่น เม็กซิโก สาธารณรัฐประชาชนจีน สวีเดน และประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นที่มีความแตกต่างทางด้านภาษาและวัฒนธรรม เพื่อทำให้เกิดการยอมรับในความเหมือน และความแตกต่างระหว่างมนุษยชาติ เพื่อให้เกิดสันติภาพและมิตรภาพในประเทศต่างๆ ทั่วโลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวชื่นชมเยาวชนเหล่านี้ที่ได้รับคัดเลือกและผ่านการฝึกอบรม ถือเป็นตัวแทนเยาวชนของประเทศไทย เป็นผู้มีความพร้อมทั้งความรู้และความสามารถ ในการนำชื่อเสียง ประเพณีวัฒนธรรม ออกสู่สายตาชาวต่างชาติ
เป็นกระบวนการหนึ่งของการพัฒนา มนุษย์ที่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นสร้าง การมองของให้กว้างขึ้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับขอให้ต้องทำต่อไปครับเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากนะครับก็ต้อง ถือว่าได้เปรียบคนอื่นมากครับก็คงต้องก้าวเดินต่อไปอย่างมี พลังมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ
เยาวชนคือความหวังของสังคมในการจะนำพาสังคมโลกเดินหน้าต่อไป การสร้างการเรียนรู้ในความต่างของวัฒนธรรมที่หลากหลายบนโลกจึงสามารถนำไปสู่การสร้างเสริมสันติภาพให้เกิดขึ้นอย่างถาวร